สนับสนุนโดยโรงแรมผาแดง จังหวัดอุบลราชธานี โทร ศูนย์ สี่ ห้า สอง ห้า สี่ หก ศูนย์ ศูนย์
สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายเมื่อนี้ครูนุชอยู่สามแยกอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรเด้อค่ะ อยู่กับไผนอแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ตุ้ยครับข้าวหอมฟาร์มครับ
ข้าวหอมฟาร์มตุ้ยใช่ไหมคะ
ครับผมข้าวหอมฟาร์มครับผม
น้องตุ้ย
เลิงนกทา
ค่ะ ตัวนี้แนะนำหน่อยค่ะ
เอ่อตัวนี้แบ่งมาจากอาจารย์สลินโพนทองฟาร์มครับ
ค่ะ
มีสายอุทัยอุทัยลอยครับ
อุทัยลอย ลูก
พอพอเป็นนิลอุทัยครับ
พ่อพันนิลอุทัย
ครับแม่เป็นแม่ต่อยเรากำนันโปรด
อืม ค่ะ อายุเท่าใดแล้วค่ะ
เก้าเดือนครับผม
เก้าเดือนสูงเท่าใดแล้ว
เอ่อเกือบสี่สิบครับเกือบร้อยสี่
เกือบร้อยสี่สิบแล้ว เบิ่งเด้อค่ะ
หกสิบไป
อืม สูงมาก สูงตัวจริงสูงเด้อค่ะ เบิ่งตรงใดก็หน้าตา เอาเบิ่งหน้าตา <laughs> เบิ่งหน้าตา หน้าตาก็สวยเด้อค่ะ
นี่เขา
หน้าตาสวยเนาะ แล้วก็เขาเขาเรียกเขาหยังค่ะแบบนี้
เรียกว่าเลยครับทงอุทัยนะครับเขา
ทรงอุทัย
ร้านเขาไง
อืม กระดานเขาใหญ่ค่ะ เชื่องบ่ค่ะ
เสียงอยู่ครับ
เชื่องอยู่ ตัวผู้เด้อค่ะ ตัวผู้ชื่อหยัง
ภูพิงครับ
ชื่อน้องภูพิง เก้าเดือน
เก้าเดือน
สูงเกือบร้อยสี่สิบแล้ว เล็บสวยมาก เล็บสวยมาก
ดูโครงสร้างดีครับ
อุทัยลอยเลยวะค่ะ
ครับผม
ทุนนี้ก็ติดติด
อาจารย์สลินเพิ่นได้มาจากมาจากอุทัยครับก็เลยไปขอแบ่งเพิ่นมา
อืม ค่ะ แต้ม แต้มก็ยังบ่ชัดเพราะยังหน่อยอยู่
ครับผมมากระดูกโครงสร้างครับกระดูกโครงสร้างไง
ค่ะ กระดูกโครงสร้างสวยก้นโด่งเลย ขาสวยขาใหญ่ดี
อนาคตพอพันธุ์
smooth ดีค่ะทรงทรงงามทรงงามทรงสวย ก้นเต็มก้นใหญ่เล็บจิก เบิ้งละมักเลยละมักมาเห็นเบิ้งละมักเลยนะคะ
อืมไปเห็นของเพิ่นก็มักเลย
<laughs>
ที่แรกว่าจะไปเบิ่งควายตัวแม่เด้ครับตัวเบิ่งควายตัวก็มัก
ค่ะ เห็นแล้วมัก เห็นแล้วมีเสน่ห์ค่ะ จะแบ่งพี่น้องเพื่อนบ่ค่ะ ตัวนี้
ตัวนี้ ถ้าได้ราคาก็อันนี้อยู่ครับ
อืมเท่าใดราคาประมาณเท่าใดค่ะ
ไปเพิ่นมาเบิ่งเอาครับ
บ่ค่ะ
ครับผม
หลายอยู่บ่เพิ่นจะได้ฮู้ว่าเงินในกระเป๋าเท่าใดจึงมาขอแบ่งได้ โทรมาเบิ่งเนาะ
เพราะ ครับผม
อ่ะโทรมาเบอร์ใดเนาะ
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดสองศูนย์
แปดสองศูนย์
หนึ่งหนึ่งหกเก้า
หนึ่งหนึ่งหกเก้า น้องหยังเกาะ
ภูพิงครับ
น้องผู้พิง น้องผู้พิง ค่ะ สวยมากหล่อมากหล่อมากนะคะ อุทัยร้อย เอามาจากโพนทองฟาร์ม เอาย่างให้เบิ้งแน่ เดินให้ดูนะคะเดินให้ดู
อะไรเลยครับ
น้องภูพิง
มันก็มีไฟยักษ์
น้องภูพิง อืมจัดท่าให้เลยค่ะ ยืนนี่จัดท่าเลยได้ฝึกอยู่บ่ค่ะ
กำลังเอาไม้มาได้ ฝึกคนไหนครับ
อืมเอามานานหรือยังคะ
ประมาณนี้ ยังไม่ถึงสองอาทิตย์ครับ
อืม <laughs> มันฝึกไว้ดีแล้ว
อาทิตย์กว่า
เอา มันฝึกให้ดีแล้วบ่หรือว่าเป็นจัง
นี่ก็
เป็นจังสีตาเกิดละมั้งนี่
พันธุกรรมมันนะครับ
พันธุกรรมเนาะ
ครับผม
ยืนสวยมากยืนหล่อมาก ควายสายประกวด เรากำนันโปด
แม่นครับแม่เพิ่นครับแม่
แม่เพิ่นเป็นเรากำนันโปด
ครับพ่อเพิ่นนิลอุทัยได้
นี่หนูไทยเป็นลูกไผค่ะ
อ่านิลอุทัยนี่เป็นสิเป็นสายของเงินอุทัยครับ เพิ่นได้แกนแชมป์อยู่อุทัย
แกนแชมป์อยู่อุทัยแม่เพิ่นนี่นิลอุทัยเพิ่นเป็นลูกเงื่อนเงื่อนอุทัยอยู่บ่
ปีหก พ่อครับ อ่านิน
อ๋อพอเป็นนิลอุทัย
นิลอุทัยนี่ พอ ที่เป็นลูกของแสนอุทัยแสนแสนอุทัยนี่สิเป็นน้องของเงินอุทัยครับ
แสนอุทัยเป็นน้องของเงินอุทัยอ๋อแสดงว่าเป็นหลานของแสนอุทัย
แม่นครับ ครับผม แม่เป็นแม่
หลานของแสนอุทัย
เราเป็นน้ำโพด
ค่ะ แม่เป็นลูกเจ้าหยัง
ก็แม่วะครับ
ค่ะ
แม่เป็นเรากับน้ำโพดครับแม่แม่เต่า
เรากำนันโปด
ครับผม
แม่สายอุทัยเรากำนันโปดอ่า
มีต้นน้ำของวัดอุทัยเลยครับ
ค่ะ หล่อมากหล่อมาก นี่ข้าวหอมฟาร์มด้วยค่ะข้าวหอมฟาร์ม อยู่ซอยพิกัดตรงไหนค่ะ
เอ่อ อยู่ตรงขามร้านอิมดีซีฟู้ดครับ
อืมค่ะ
ใกล้ๆซอยข้างร้านลาบเป็ดผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ค่ะเขามาซอยวัดก็ได้เนาะค่ะเนาะวัดหยังเนาะ
ครับผม วัดไต่ครับ
ซอยวัดใต้
งานครับโรงเรียนวัดไต่
อืม ค่ะ อืม หล่อมากครับหล่อมาก อันนั้น สามอ่องได้ได้ไหนแต่ว่าบ่ยังบ่ชัดเพราะว่าเพิ่นยังน้อย น่าจะสามอ่อง ขาก็ใหญ่ดี อ่า ตาตาเป็นจังไดตานกเป็ดน้ำบ่ค่ะ
งานบ่ครับ
ตานกเป็ดน้ำ ตาเชื่องเชื่อง เชื่อง งามเด้อค่ะงามงามหลาย โดดเด่นเลย มองไก่กะใหญ่มองไก่กะใหญ่
อนาคตพ่อพันธุ์
อนาคตพอพันธุ์ ส่งประกวดได้ค่ะ
ครับผมว่ากันแหละครับ
<laughs> อ่ะตัวต่อไปนี่น้องภูพิงนะคะน้องภูพิง
มีชบาแก้วครับ
นี่ชบาแก้ว
ลูก
ชบาแก้วลูกไผ่นอ
ลูกเก้าเจริญครับผม
ลูกเก่าเจริญ
ตัวนี้แบ่งมาจาก เสี่ยวอเจริญยนต์ครับ
ค่ะลูกเก้าเจริญ แม่เพิ่นสายใดนอบ่สายเพชรอุดรอยู่บ่
บ่แน่ใจครับบ่ได้บ่ได้สอบ น่าจะประมาณนั้นแหละครับ
<laughs> เออออกมาจากอเจริญเจริญสามอ่องเด้อนี่อ่องอ่องชัดก็อายอีกเด้อนี่ สามอ่องค่ะ
เอาเก้าเจริญ
แต่ลักษณะดีตาม
มักหลังตรงหลังมันกว้าง
ไอ้ หลังตรงเนาะ
ครับหลังกว้าง
หลังตรงแล้วก็ลักษณะดีค่ะยาว จักเดือนละค่ะ
เก้าเดือนสิบเดือนนะครับ
เก้าเดือนประมาณเก้าเดือนสิบเดือนสูงเท่าใด
เก้าเดือน เอ่อตอนออกมาประมาณร้อยยี่สิบหกครับ
ร้อยยี่สิบหกอืมเก้าเดือนสิบเดือนมาร้อยยี่สิบหกแล้ว smooth ดี ลำตัวดี ขาสูง อันนี้ก็เปิดแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
เปิดเท่าใดนอ
ไปไปมาเบิ่งมา
อ่ามาโทรมาคุยเอาเด้อค่ะโทรมาคุยเอา
ถามราคา ครับผม
เบิ้งเบิ้งหางเบิ้งหางเบิ้งก้น
ส่วนนี้
<laughs>
ส่วนเขาไม่เป็นแจ้งดังอยู่ครับ
โอ้ห้องกระสนเข้า
จะตื่น
อืม
เบิ่ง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 
ค่ะค่ะโอ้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 ยโอ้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 ย ว่าเป็นยังค่ะสวยสวยอ่องสวยมากอ่องสวย อืม เย็นก็งามหน้าตาดี หน้าตาดีลำตัวดีขาใหญ่นะค่ะ ขาใหญ่ เก้าเดือนสิบเดือนสูงร้อยยี่สิบหก ประมาณนี้ มีอยู่สองตัว อืม ติดต่อได้นะคะ ขอเบอร์โทรใหม่นะคะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดสองศูนย์
แปดสองศูนย์
หนึ่งหนึ่งหกเก้า
หนึ่งหนึ่งหกเก้าน้องยังเกาะน้อง
ตุ้ยครับผม
น้องตุ้ย และน้องน้องตัวนี้ล่ะ
เอ่อชบาแก้วครับ
น้องชบาแก้ว น้องชบาแก้วนะคะ
คือ
สวยมาก ทั้งสวยทั้งหล่ออยู่น้ำกัน อนาคตพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับผม
ค่ะ สวยมากค่ะ
เลี้ยงกันมาเดิน
มาจากฟาร์มใหญ่เลย
เดินสนามน้ำเพิ่นครับ
ค่ะ จะได้เดินสนามทั้งคู่เลยล่ะนะ สวยมากค่ะ สวยมาก ค่ะ ใครสนใจก็โทรหา น้องตุ้ยนะคะ น้องตุ้ย
เลยมาชมเลยครับ
มาชม มาชมได้เด้อค่ะ เขามาขางวัดซื้อวัดหยังเนาะ วัดใต้เพิ่นซื้อหยังเนาะค่ะ
วัดเขมชัยยาราม
วัดเขม
เขมชัยยาราม
เขมชัยยารามนะคะ วัดเขมชัยยาราม ตำบลสามแยก อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร อยู่ใกล้ๆโลตัสเนาะค่ะเนาะ
ครับผมยังเยี่ยงตรงขามรถตัด
เยื้องๆโลตัส
ครับผม
เขามาซอยวัดกัน เด้อตรงเขามาโลด ก็สิเห็นคอกควายล่ะค่ะ สิเห็นควายควายใหญ่ๆ ควายหน่อยใหญ่ๆ สองโตนะฮักนะฮักอยู่ อืม น้องตุ้ย
ครับผม
ค่ะ คิดจังไดถึงมาเลี้ยงควายค่ะ
<laughs> ก็มักเลยแหละครับศึกษามาโดนเติบแต่ก่อนก็เลี้ยงไก่ชนนะครับ
อืม อ๋อแต่เลี้ยงแต่ก่อนเลี้ยงไก่ชน
งานครับมันนี้
ตอนนี้ทำงานหยังค่ะ
เอ่อเป็นงานสินเชื่อครับ
สินเชื่อค่ะอยู่บริษัทสินเชื่อบ่หรือธนาคาร
ครับผม ครับผมบริษัทสินเชื่อครับ
อ๋อค่ะ แล้วก็เวลาว่างก็มา
มันก็เลี้ยง งานครับเลี้ยงไก่ชนล่ะ
เลี้ยง เลี้ยงไก่ชน
ก็เบิ่งนำเสี่ยเบิดแล้วเห็นเสี่ยเบิดเพิ่นเลี้ยงก็เลยเริ่มศึกษา
อืม ค่ะ
ครับผมเสี่ยเบิดสอมีสุวรรณก็เลยศึกษามาเรื่อยๆ
ค่ะแล้ว ค่ะ
ก็เลี้ยงบ้านๆมาสองปี
ค่ะ ตอนนี้ก็ยังเลี้ยงไก่ชนอยู่บ่ค่ะ
งานครับเลี้ยงอยู่ครับ
จะเลี้ยงควายนำ
ครับเลี้ยงควายนำครับ
เลี้ยงควายมาจักปีแล้ว
อ่าเลี้ยงธรรมดานำก็สองปีแล้วครับ
สองปีแล้ว เลี้ยงควายบ้านบ้านๆนี่แม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
เริ่มเลี้ยงควายงามจักปี
ก็ ปีนี้แหละครับสองสามเดือนเมื่อกี้ครับเพิ่งเพิ่งเริ่ม
อ๋อเพิ่ง อ๋อเพิ่งเพิ่งเริ่มบ่ค่ะ
ครับขายควายบ้านๆออก
ควายตัวแรก ควายตัวแรกควายงามนี่ ซื้อจักบาท
ซื้อมาสามแสนหกครับ
สามแสนหกเลย
ครับ
ซื้อตัวแรกสามแสนหกเลย
แม่นครับไปพ้อของเพิ่นของเสี่ยโออเจริญยนต์ครับ
ค่ะ
ครับมาเลี้ยงอยู่สามอาทิตย์
ค่ะ
มีเพิ่นมักเพิ่นมาแบ่งไป
อ๋อ เพิ่นมาแบ่งไป
แม่นครับ
ก็เลยไปเอามาอีกสองตัว
แม่นครับเลยไปเอามาอีกสองตัว
ค่ะ เอาจากฟาร์มใหญ่เลย
แม่นครับ
อืม
ประวัติยังชัดเจนครับ
อ๋อ มันประวัติชัดเจนแล้วก็งามอีหลี
ครับผม ครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เอาแบบชัดเจนมันจั่งบ่เสียเวลาครับ
อืม ค่ะ แล้วก็คิดว่าจะ จะเข้าส่งส่งประกวดอยู่บ่
ครับเบิ่งก่อนครับแต่ ถ้าได้ก็ไปครับ
<laughs> อ๋อค่ะ ค่ะ ไปไปไปเรื่อยๆถ้ามีผู้แบ่ง
ครับผม
ราคาดีกับแบ่งไป
ครับผม
อืมค่ะ อนาคต ว่าจังใดนี่สิ เปิดฟาร์มใหญ่
ครับค่อยพัฒนาไปครับ
ค่อยๆพัฒนาไปแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
ค่ะ ควายที่มักสายพันธุ์ใดมักที่สุด แบบแบบ
ก็
ลูกพ่อใดค่ะ
ก็ มักทุกทุกพันธุ์นี่ว่าแต่มันงามบ่มันเข้าตาครับว่ามันถูกใจนะครับ
อืม เห็นแล้วเขาตาปิ้งนี่อะ
แม่นครับ
อันนั้นโลดแม่นบ่ค่ะ
มันควายมันก็งามทุกทุกทุกสายพันธุ์นะครับ
ค่ะ
ทุกพ่อพันธุ์ดีเบิดแหละครับ
ค่ะ
แล้วแต่เราสิมักนะครับ
ค่ะ
แล้วแต่วาสนาสิได้มันบ่เท่านั้นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวไปหาเพิ่น
อยู่ในใจมีบ่ค่ะตอนนี้
ได้ครับ
อยู่ในใจที่มัก
ในใจบ่ครับ เห็นพ่อพันธุ์นี่ก็มักบิ๊กเบิร์ดนะครับ มัก
อ๋อบิ๊กเบิร์ด
แม่นครับ
อืม ค่ะ ค่ะ เป็นหยังคือมักบิ๊กเบิร์ด
ไปเห็นแล้วมัก
อืมโครงสร้างดี
โครงสร้าง พันธุกรรมดีพร้อมครับเนื้อหนังครบเครื่องนะครับ
ค่ะ อืมครบเครื่อง
ครับไปประกวดเลย
ค่ะ ค่ะ เอ่อ
มีแม่พันธุ์ก็ว่าเดี๋ยวไปฝาก
มีแม่พันธุ์จะไปฝาก
แม่นครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็ขอ ลาไปเท่านี้นะคะเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด
ช่องครูนุชแชนแนลด้วยครับ
<laughs> ค่ะ
<laughs>
ลูกก้าวเจริญ ตาแต้มแต้ม <laughs> เพิ่นตื่น ตื่น ใช่เต็มโค่นหางใหญ่ น้องภูพิง อืม ไหล่กับกว้าง ลำโตดี ควายตัวนี้ผ่านมือเซียนมาแล้ว